สวัสดีครับ ผมพนันศิลปไพบูลย์ครับ ผมเป็น ซี อี โอ ของ Wise Solution and Consulting จำกัดนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ที่ผมอยากจะมาคุยกับทุกท่านนะครับ คุยกับลูกค้าของเรานั้นนะครับ อยากจะสื่อสาร เพื่อที่จะให้เข้าใจครับว่า ทำไมบริษัท Wise Solution and Consulting ของเรานะครับ ถึงต้องทำการทดสอบ เทคโนโลยีหรือ Solution โดยการทำ lab นะครับ หรือเราทดสอบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้คือหัวข้อที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง นะครับสำหรับการดำเนินการดำเนินงานของ Wise Solution and Consulting จำกัดในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่า เราเองเนี่ยเป็นบริษัท บริการด้าน ไอ ที นะครับ ทั้ง ไอ ที Service และก็ IT Solution และรวมทั้งการที่เราเนี่ย จัดหาอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ ให้กับลูกค้าของเราครบวงจรทั้งหมดที่ลูกค้าเราต้องการที่เป็นสินค้า ไอ ที ที่ Wise Solution มีทั้งหมดนะครับ และแน่นอนว่า นะครับงานที่ เราขายสินค้า ไอ ที นั้นนะครับ ก็เป็นงานที่พวกเราเรียนรู้สินค้าผลิตภัณฑ์ Product ต่างๆ ด้าน ไอ ที ที่เกิดขึ้นใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา และก็นำสินค้าเหล่านั้นเนี่ย นะครับ ไป ให้ความรู้ลูกค้าของเรา เพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน มีความรู้ในการที่จะเลือกใช้สินค้าเทคโนโลยี หรือสินค้าทดแทนในบางกรณีที่เกิดปัญหาสินค้า shortage และแน่นอนครับว่า ถ้าพูดถึงด้าน ไอ ที Solution นะครับ ด้าน ระบบ ไอ ที งานที่เราทำและงานที่เราให้บริการลูกค้าของเรา โดยมากแล้วนะครับ งานของเรานั้นคืองาน หนึ่ง การที่เราเองเนี่ย เจอลูกค้าของเรา เรารู้ว่าลูกค้าของเรามีปัญหาอะไรบ้าง หรือปัญหามันเกิดอะไรบ้างกับระบบของลูกค้า ที่เราเจอ นะครับ เพราะฉะนั้น มันเลี่ยงไม่ได้ครับ ที่งานของพวกเราคือการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าของเรา นะครับ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น แม้ว่ามันสามารถที่จะพอสโคปได้ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในแต่ละบริบทของลูกค้าต่างๆนะครับ ที่มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะครับ มีเซิร์ฟเวอร์ที่แตกต่างกัน มี storage ที่แตกต่างกัน มีการดีไซน์ที่แตกต่างกัน มี network ที่แตกต่างกัน รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ ไอ ที ของลูกค้าของเราเองเนี่ย ก็มี ความแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ตรงนี้ของลูกค้าของเราเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีประสบการณ์ แน่นอนว่าเรามีประสบการณ์นะครับ ต่อให้เรามีประสบการณ์สถานการณ์มันดิ้นตลอดครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่ นะครับเราไปเจอปัญหาที่มันเกิดขึ้น และเราเองเนี่ยไปรับฟังปัญหาที่มันเกิดขึ้น กับการที่เราต้องทำ simulate lab ให้มันเหมือนกับสถานการณ์ตรงนั้น นะครับ หรือ ทางผมเองเคยแก้ปัญหามาให้ลูกค้ารายอื่นๆแล้ว การที่พวกเราไปรับฟังปัญหาและตอบคำถามต่างๆ ที่ลูกค้าของเรากังวลใจ เป็นทุกข์ใจนั้นเนี่ย กับการที่พวกเราสามารถที่จะ handle question ตอบคำถาม อภิปรายกันต่อหน้าต่อตา มีคำถามมาเราสามารถตอบคำถาม คลายข้อสงสัย คลายความกังวลใจนั้นได้เลยเนี่ย คนที่เขาประสบปัญหาอยู่ตรงนี้แล้วเขาเจอ Wise Solution เจอผมเนี่ย เขาก็จะรู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าปัญหาของเขาจะได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องอย่างแน่นอน นะครับ ปัญหาของเขาจะได้รับการแก้ไขอย่างคนจากคนที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์อย่างแน่นอน นะครับ ณ ปัจจุบันผมก็ต้องบอกว่า ประสบการณ์ที่เราไปเจอลูกค้า นะครับ ในระดับ Enterprise คือ ไอ ที ของเขาหยุดไม่ได้เลย และมีความซีเรียสมากๆ และมีความสัมพันธ์กับความเป็นความตาย และมีความสัมพันธ์กับความสูญเสียของธุรกิจถ้าหากมันเกิดมีปัญหายาวนาน อันนี้สำคัญมาก อันนี้คือกลุ่มลูกค้าที่เป็น critical system การ handle การตอบคำถาม และ การ ให้การฟันธง ค่อนข้างที่จะ มีความต้องการสูงมาก เพราะเขาไม่ต้องการที่จะรอเวลา เขาต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเลย ทุกคนต้องการ ที่จะแก้ไขปัญหาทันทีเมื่อเกิดปัญหา แม้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ก็ตาม แต่เขาเองก็มีความหวังเมื่อ ใครก็ตาม นะครับนำเสนอตัวไปอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะรับฟังและหาทางแก้ปัญหาให้เขา ลูกค้าคาดหวังพอสมควร ก็ต้องบอกพวกเราครับว่า ก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่า ความคาดหวังตรงนั้นกับเราเอง กับเราเองต่อในสถานการณ์ที่มีความคาดหวังสูง ก็ต้องบอกว่ามันมีความกดดันนะครับ มันมีความกดดันมาก ซึ่งแน่นอนจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ การที่เรามีโอกาสได้รับใช้ลูกค้าช่วยเหลือลูกค้าของเราแล้วกันนะ ในการที่แก้ไขปัญหา มันคือการที่เรามีประสบการณ์ และมีความมั่นใจตอบคำถาม และเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องให้กับลูกค้าของเรา นั่นคือ สิ่งที่เราได้ผ่านมาแล้ว ได้ได้รับโอกาสที่ยอดเยี่ยม นะครับ ก็ต้องบอกว่า นะครับ สาเหตุที่พวกเราจะต้องเข้ามาทำการทดลองทดสอบเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งจำลองสถานการณ์ต่างๆ ให้มันเหมือนกับสถานการณ์ที่มันเกิดปัญหาอย่างรวดเร็ว และก็ ทดสอบในสมมติฐานต่างๆ เพื่อที่จะฟิกปัญหาอย่างรวดเร็วนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และการอธิบายกับลูกค้าของเรา กับสถานการณ์ที่เขามีอยู่ ทำให้เราออกแบบบริการ ออกแบบ solution ได้อย่าง ตรงจุดที่จะแก้ไขปัญหาจากต้นเหตุอย่างแท้จริงครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไม White Solution เองเราจึงทำแลบเยอะเหลือเกินนะครับ ที่ผ่านมาผมมีงาน implementation เยอะมากๆครับ งาน implementation อยากบอกพวกเรานะครับว่ามันไม่ใช่งาน installation มันคนละระดับ งาน installation คืองานที่ไปติดตั้ง เท่านั้น นะครับ คำว่า implementation มันหมายความเกี่ยวข้องระหว่าง ผู้ implement เอง เกี่ยวข้องกับกระบวนการภายในของลูกค้าเอง เกี่ยวข้องกับลักษณะของระบบลูกค้าเอง เกี่ยวข้องกับ process ของการใช้งานของ user ผลกระทบกับธุรกิจมันนะครับ เพราะฉะนั้นการ implementation มันหมายถึงการวางแผนที่ดี ลำดับขั้นตอนในการทำงานที่ถูกต้อง ระบบที่ถูก configuration โดยมีการ optimization รวมทั้ง การอธิบายให้ทุกฝ่ายมีความเข้าใจ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร และทุกทุกฝ่ายจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ถูกไหมครับ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องเตรียมตัวอย่างไร เมื่อ implementation เสร็จแล้วเขาเหล่านั้น จะต้องทำอะไรเพื่อที่จะใช้ระบบใหม่หลังจาก implement แล้วแผนต่างๆ จะต้องชัดเจนทั้งหมดทั้งมวล นั่นคือการทำงาน ที่เราทำอยู่ ที่เรา implementation อยู่นั่นคือคำว่า implementation ไม่ใช่ installation installation ให้นึกถึงการ set up Microsoft Office กด install set up next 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 user ใช้งานต่อได้โดยง่าย แต่ระบบทางธุรกิจ ระบบ implementation ทางระบบธุรกิจไม่ใช่เช่นนั้น นะครับ การ implement ที่ คิดว่ายากแล้วเพราะมันเกี่ยวข้องกับหลายส่วน และแน่นอนว่าความ professional ในการที่จะเข้าใจในเชิงเทคนิคก็จำเป็นที่มีที่จะต้องทำให้ได้อยู่แล้ว เราถึงต้องทำแลบด้วย และจังหวะที่เราทำแต่ละจังหวะเรารู้ว่ามันกระทบกับอะไรบ้าง จากการที่เราได้ทดลองมาก่อน จากการที่เราจำลองสถานการณ์ มันก็ทำให้ลูกค้าของเรามีความเสี่ยงน้อยมาก หรือไม่มีความเสี่ยงเลยด้วยซ้ำนั่นคือสิ่งที่ทำไมเราถึงมุ่งมั่นทำตรงนี้นะครับ อยากให้พวกเราเข้าใจ และแน่นอนว่าการทำแลบมันทำให้เรามองเห็นภาพตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ต้นจนจบว่ามีขั้นตอนมีกระบวนการอะไรบ้าง เหมือนเราซักซ้อมแผนครับ ด้วยการซักซ้อมแผนที่จะที่จะเตรียมไป implementation ให้ลูกค้าเหล่านี้ประกอบกับแผนการนำเสนองาน และ project management ของเรา มันก็ทำให้ ทุกอย่างมันสามารถที่จะทำ โดยประหยัดเวลาและใช้เวลาที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ผ่านมาเราทำงาน success ทุกงานครับ และ performance ของเราค่อนข้างที่จะดีมาก ๆ ที่สำคัญ defect หลังจาก implementation ไม่มีเลย ลูกค้าของเราทุกรายนะครับ ถ้าเป็นงาน implementation เชิงระบบจะมีความรู้ในการที่จะไปดูแลระบบของตนเองด้วย เขาจะต้องมีภูมิคุ้มกัน จะต้องมีความรู้ในระบบที่เรา deliver ให้ แต่ถ้าเป็นความรู้ขั้นลึกมากเกินไปที่เขาเองอาจจะไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ช่วงนั้น เพราะหน้างานเองก็มีงานเยอะแยะมากมายที่จะต้องทำก็ไม่จำเป็นครับ ในขณะที่เรารับประกันบริการของเราเมื่อเกิดวิกฤตใดๆก็ตาม ที่ทักษะของคน ไอ ที ของลูกค้าเราเนี่ยไม่สามารถทำได้ หน้าที่ของ Wise Solution คือเข้าไปช่วยเหลือครับ เข้าไปช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่สำเร็จถูกไหมครับ ไม่มีเหตุผลที่อะไรที่จะไม่สำเร็จ นั่นคือเหตุผลที่เราทำแลบมากกว่านั้นครับ ผมก็อยากจะบอกว่าในฐานะที่ผมเป็น ซี อี โอ ของบริษัท ณ ปัจจุบันนี้เราจำลองรูปแบบของการออกแบบ Package Service Portfolio เพื่อที่จะเตรียมขยายธุรกิจบริการด้าน ไอ ที ของ Wise Solution ในอนาคต ในปัจจุบันเราทดลองและมีหลักฐานแล้วครับว่าเราสามารถให้บริการทั่วประเทศไทยได้ด้วยซ้ำกับลูกค้าที่จะอยู่ที่ภูเก็ตก็ได้ ลูกค้าที่จะอยู่กรุงเทพก็ได้ ลูกค้าที่จะอยู่ระยอง อมตะนคร หรือ Eastern Seaboard เราสามารถที่จะให้ลูกค้าทั่วประเทศบริการทั่วประเทศได้ ด้วยวิธีที่เราทดลองการบริการอยู่ณปัจจุบัน ก็เป็นข่าวดีของลูกค้าทุกคนครับ เผื่อได้เข้ามาดูวิดีโอนี้ที่ Wise Solution สามารถให้บริการด้าน ไอ ที แม้กระทั่ง Implement Installation ได้ทั่วประเทศเลยสามารถทำได้ แต่ปัจจุบันเรายังไม่ได้รุกตลาดแบบนั้นครับ เรายังไม่ได้ทำตลาดเชิงขนาดนั้น แต่เรากำลังวางแผนที่จะนำบริการที่ดีที่พวกเราตกผลึกแล้วเนี่ยรวมทั้งวิธีการที่จะทำให้ลูกค้าของเราได้บริการที่ดีครับนะครับ ช่วยลูกค้าของเราคิดการใช้งาน ไอ ที ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ และเกิดปัญหาน้อยที่สุด รวมทั้งวิธีการจัดการด้าน ไอ ที ด้วยเรากำลังที่จะเตรียมพร้อม นั่นคือเหตุผลที่เราทดลอง เพราะเราไม่ได้มีการให้บริการแค่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนหรือลำปางแค่นั้นนะครับ ปัจจุบันเราแทบจะอยู่ที่ภาคเหนือเท่านั้นเองนะครับ ก็นี่คือเหตุผลว่าทำไม Wise Solution จึงทดลองนะครับ การให้บริการด้าน ไอ ที นะครับ บริษัทจำเป็นต้องทำแลบด้าน ไอ ที เพื่อที่จะจำลองนะครับสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะเวลาเกิดปัญหาครับ แต่การจำลองที่ว่านี้ไม่ได้จำลองทุกครั้งที่เราไปเจอลูกค้าแล้วเห็นปัญหาหรอกนะครับ เพราะว่าเราเองนี่มีความมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นจากการที่เราไปเจอปัญหาแต่ต้องรับฟังปัญหาจากคนที่เขาประสบจริงๆ เขาจะมีความกังวลลูกค้าของผมปกตินะครับ ที่เป็นลูกค้าอยู่ปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ามีผู้ให้บริการอย่างเยอะแยะมากมายในบริษัทด้านไอทีก็จริงนะครับ แต่สิ่งที่มันมักเกิดขึ้นก็คือว่าคนที่ไปเจอลูกค้าเหล่านั้น ถ้าไม่มีความรู้ต่อให้อยู่บริษัทอย่างไรก็แล้วแต่ ลูกค้าก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นลูกค้าในสมัยปัจจุบัน ผมต้องบอกว่าจากที่ผมได้ไปเจอลูกค้าของ Wise Solution มา ลูกค้าของ Wise Solution เป็นลูกค้าที่คนไอทีที่ทำงานข้างในก็เก่งมากๆ เผลอๆเก่งกว่าเราด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่า พวกเราอาจจะมีบทบาท มีความเก่งมีความชำนาญที่แตกต่างกันครับ แต่ในมุมหนึ่งที่เราเจอและมีอาจจะมี มีสิ่งที่ลูกค้าเราต้องการนั่นคือเราเห็นสถานการณ์ และเรา handle สถานการณ์วิกฤตมาบ่อยมาเยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตใดๆก็ตาม ถ้าเราไปรับฟังการเสนอแนะวิธีแก้ปัญหาที่เฉียบคม ที่แม่นยำ นะครับ และมีเหตุมีผล สามารถที่จะตอบข้อกังวลใจได้ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาถามมานั้น นั่นคือสิ่งที่เรา ต้องทำตรงนี้ครับ จากการที่เราสะสมปัญ ประสบการณ์ในการ handle ปัญหาเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนั้น ในปัจจุบันนะครับทำให้ลูกค้าไว้วางใจเรามากขึ้นมากขึ้น ไม่มีใครนะครับที่อยากจะคุยกับคนที่ไม่เข้าใจและไม่รู้เรื่อง และถ้าคุยไม่รู้เรื่องในแง่ของการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะ ไอ ที Enterprise ไอ ที Service และระบบสำคัญของธุรกิจ คุณจะปล่อยให้คนที่ไม่รู้เรื่อง มาจับมาแตะมาต้องระบบด้าน ไอ ที ของคุณหรือเปล่าครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ปัญหาที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะยากกว่าเดิม แย่กว่าเดิม ถ้าหากให้คนที่ไม่เข้าใจมาแตะระบบของคุณ ผมอยากจะถามเพื่อนๆ อยากจะถามลูกค้าทุกท่านว่า คุณต้องการอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมก็อยากถึงถึงอยากจะบอกครับว่า ถ้าในแง่ของการคัดเลือกผู้ให้บริการนั้น หลายองค์กรอาจจะเอาเทคโนโลยีนำหลายองค์กรอาจจะเอาของนำหลายองค์กรอาจจะเอาสินค้า Product นำ ผมคิดว่าหมดยุคแล้วครับ หมดยุคแล้วนะครับที่บอกว่าจะต้องเอาเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อนี้นำ เพราะว่าผมเคยได้กล่าวหรือผมได้เคยได้แบ่งปันไอเดียแล้วครับว่า มันไม่ใช่นะครับที่คุณต้องการสินค้ายี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง ให้บริษัทกอไก่ขอไข่รวมทั้ง White Solution นำเสนอ ต่อให้คุณอยากได้สินค้าแบบเดียวกัน output ก็ไม่เหมือนกันแม้ แต่มีอย่างเดียวกันที่ที่เหมือนกันครับ คือสินค้าแบรนด์ที่คุณต้องการ ถ้าคุณเอาแบรนด์นำมันเป็น strategy อย่างหนึ่งครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ดีตรงที่ว่าถ้าคุณคัดเลือกเทคโนโลยีนั้นมาแล้ว คุณมั่นใจว่าเทคโนโลยีนั้นโดย long term โดย long term product life cycle หรือ software life cycle หรือ solution life cycle ของสินค้านั้น solution นั้นในอนาคตคุณตัดสินใจที่จะใช้มันถูกต้องครับ เลือกใช้อย่างมีกลยุทธ์แต่ถูกต้อง แต่กับการที่คุณจะเอามาใช้เชิงระบบของพวกเรากับธุรกิจของคุณนั่นนะ นะครับ หรือบริษัทของคุณที่คุณดูแลระบบ ไอ ที อยู่นั่นแหละ แล้วจะให้มันเหมือนกันโดยคิดว่าแต่ละบริษัทจะเสนอเหมือนกันไม่มีทาง เพราะในแง่ของ ไอ ที Solution ไอ ที Service และ การที่เราจะ deliver ระบบเพื่อแก้ปัญหานั้นเนี่ยมันจะต้องมาจากกึ๋นแก่น ประสบการณ์ของคนที่เข้าไป สังเกตการระบบ นะครับ ที่ผ่านมาแม้ว่า บ่อยครั้งเกือบทุกครั้งที่เราไปเจอสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหา สิ่งหนึ่งที่ผมทำเสมอครับ นอกจากการที่ลูกค้าของเราเนี่ยให้ข้อมูล Wise Solution ทำเสมอนั้นคือ ขอเก็บข้อมูล ขอเก็บข้อมูลของระบบที่มีปัญหาครับ ว่าข้อปัญหาที่มันเกิดขึ้นในส่วนต่างๆ เราจะขออนุญาตลูกค้าเพื่อ caption เพื่อ capture ข้อมูลต่างๆที่มันเกิดขึ้น หรือเข้าไป investigate ด้วยตนเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อใจลูกค้า แต่ว่าก็แน่นอนว่าลูกค้าก็ต้องเชื่อใจเราในฐานะที่ว่าอยากจะให้ช่วยแก้ปัญหา ไม่มีหมอคนไหนไม่สามารถไม่มีหมอคนไหนสามารถวินิจฉัยอาการโรคได้หรอกครับ โดยไม่แตะยกเว้นหมอเทวดาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นคน ไอ ที ที่จะคน ไอ ที หรือ Engineer หรือผู้มีประสบการณ์ด้าน ไอ ที จริงๆ ถ้าหากจะแก้ปัญหาให้กับองค์กรใดองค์กรหนึ่ง สิ่งสำคัญคุณจะต้องเข้าไปเพื่อวินิจฉัย เพื่อเก็บ log เพื่อดูอีเวนต์ต่างๆ อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นด้วยตนเอง แล้วเอาข้อมูลตรงนั้นมาสังเคราะห์มาหาว่าปัญหาที่แท้จริงที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากสิ่งใดกันแน่ แน่นอนว่าจากการที่เราตั้งคำถาม มีวิธีการหาข้อมูลเก็บ Error ต่างๆ เก็บอีเวนต์ต่างๆ เอามาวิเคราะห์ ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจปัญหาเชิงลึกมากยิ่งขึ้น และก็จะออกแบบ patch วิธีการการแก้ไขปัญหาของ Wise Solution ที่ผ่านมา เราจะให้ความสำคัญกับอาการที่มันเกิดขึ้น ต้นเหตุของปัญหานั้น และการแก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหาโดยวิธีการได้หรือไม่ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ของของนั้นแค่เป็น temporary ลูกค้าไม่ต้องซื้อทำได้หรือเปล่า และท้ายที่สุดก็จัดการแก้ไขปัญหาและ optimize ปัญหานั้นให้กับลูกค้ารวมทั้งอธิบายความรู้ความเข้าใจของปัญหาที่เกิดขึ้นวิธีการแก้ไขปัญหาในอนาคตให้เขาฟังด้วย รองลงมาถึงจะเป็นเรื่องของการออกแบบอุปกรณ์ออกแบบฮาร์ดแวร์เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหา และการออกแบบอุปกรณ์หรือฮาร์ดแวร์ใน solution ที่เราแก้ปัญหานั้น ด้วยที่ว่าเราให้ความสำคัญกับวิธีการ และข้อมูลระบบปัจจุบันของลูกค้า การดีไซน์ระบบนั้นจะเป็นการออกแบบระบบที่มัน firm กับลูกค้ามากที่สุด เว้นเสียแต่ว่าลูกค้าของเราเองต้องการเลือกแบบใดแบบหนึ่ง ที่เขาอยากจะลงทุน อันนั้นเราก็ให้เกียรติลูกค้าของเรา แต่ภายใต้ configuration design solution design และ service design รวมทั้ง implementation ที่เรากำหนดกรอบไว้นั้น ลูกค้าเขาได้ลงทุนส่วนที่เขาอยากจะได้ครับ อยากจะไปเพื่อธุรกิจเขา และยังได้วิธีการที่ดีจากเราไปด้วย นั่นคือทำไม Wise Solution ถึงจะต้องนะครับมาจำลองสถานการณ์ให้มันเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหา ให้มันกระทบกับลูกค้าน้อยที่สุด และเพื่อออกแบบระบบ ไอ ที Solution ให้เหมาะสมกับลูกค้ามากที่สุด อย่าลืมนะครับว่าขั้นตอนที่เราไป involve แล้วก็เก็บข้อมูลมานั้น เราจะเห็นว่าระบบของลูกค้าเป็นยังไง คนที่มีประสบการณ์เราเองมีประสบการณ์ เราจะมองระบบออกเด็ดขาดครับว่าระบบนี้ workload เป็นแบบไหน ปัญหาเกิดจากอะไร วิธีแก้คืออะไร ในอนาคตจะลดความเสี่ยงปัญหาได้ยังไง และถ้าธุรกิจของลูกค้าของเราเติบโตกันจริงๆเนี่ย เราอะหลังจากนี้ระบบมันจะเป็นแบบไหน เราสามารถที่จะฟันธงให้ลูกค้าของเราได้ เว้นแต่มันเกิดการลงทุนแบบหน้ามือเป็นหลังมือธุรกิจเติบโตมากนะครับ เดิมทีอาจจะใช้ซอฟต์แวร์ในทางธุรกิจอีกแบบหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันธุรกิจจะต้อง go แบบเขาเรียกว่าอะไรอย่างรวดเร็ว ต้องใช้ อี อาร์ พี ในลักษณะของ Enterprise อี อาร์ พี ซอฟต์แวร์ระดับโลก ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แน่นอนว่าถ้าลูกค้ายังไว้ใจทาง White Solution อยู่ เราก็ยังคงคอยสนับสนุนเขาเหล่านั้นได้ นี่คือเหตุผลนะครับ และท้ายที่สุดนะครับ กับการที่เราได้ทำการทดสอบทดลองนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจกับลูกค้าอย่างที่ผมอธิบาย งานทุกงานที่ผ่านมาที่เราทำให้ลูกค้าของเรานั้นล้วนแล้วแต่ success เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ success เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอก ณ ปัจจุบันเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเรามีเทคโนโลยีหลากหลายเทคโนโลยีมากครับ ที่ทาง White Solution เองเนี่ย ที่ทาง White Solution เองเนี่ย เราได้ไปทดสอบทดลองนะครับ อย่างล่าสุดเองเนี่ย ทั้งชีวิตของเราเนี่ย เราอาจจะคุ้นเคยกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Intel Technology ใช่ไหมครับ Intel Technology ใครๆก็ให้ความเชื่อถือ หลายปีที่ผ่านมาความโดดเด่นของเทคโนโลยีหนึ่งที่โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คือเทคโนโลยีของ เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี นะครับ พัฒนาเทคโนโลยีของตนเองอย่างรวดเร็วจนกระทั่งมี ซี พี ยู ที่มี performance ที่ดีมากพอสมควรนะครับ ด้วยเทคโนโลยีนาโนเทคโนโลยีที่เล็กกว่า Intel ด้วยซ้ำจำนวน core ต่อ socket มากกว่าด้วยซ้ำปัญหาอย่างหนึ่งที่เราเจอคือลูกค้าไม่ได้มีความมั่นใจว่าเอา เอ เอ็ม ดี ซี พี ยู มารันแอปพลิเคชันทางธุรกิจนั้นทำได้หรือไม่ หรือดีหรือเปล่า หรือ stable เสถียรคำนวณถูกต้องหรือเปล่า White Solution เองก็ได้ลงทุนเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี มาเพื่อทดลอง ทดลองกับงาน Database ทดลองงานทดลองกับงานงานที่ต้องใช้ ซี พี ยู Compute แบบ Cluster นะครับ ทดลองกับ Virtualization เอช ซี ไอ เราทดลอง นะครับจนกระทั่งพบว่านะครับเราสามารถให้ความมั่นใจลูกค้าได้ ณ ปัจจุบันก็ต้องบอกพวกเราทุกคนนะครับว่า จากการทดลองนะครับที่ผมได้ทดลองนะครับกับทีมที่บริษัทเองเนี่ยทำให้มันเกิดผลดีอย่างหนึ่งกับลูกค้า คือลูกค้าได้ใช้ของดีและ performance ที่ดีในราคาที่นะครับเหมาะสมนะครับในราคาที่เหมาะสมนะครับที่สามารถลงทุนได้ง่าย หรือเขาได้สิ่งที่ที่ดีพอสมควรสำหรับเขานะครับในการลงทุนนะครับและหลาย ๆ ที่เราก็ลงทุนเรื่องการทำ performance analytics นะครับรูปแบบของการประเมินประสิทธิภาพของระบบ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราโฟกัสนะครับ เรื่องของ Database เราก็ลงทุนไม่ใช่ Database ที่เรา test ที่เราทดสอบยี่ห้อเดียว ไม่ใช่แค่ เอส คิว แอล Server นะครับตระกูลที่เป็น Oracle พวก MySQL Enterprise ที่เรา deliver ให้ลูกค้าที่เป็น commercial ก็มี ซึ่ง performance ก็ดีนะครับ พวกนี้มีลูกค้าบางกลุ่มของเราเราเอา ไอ ที เอส เอ็ม มาใช้ โดยเฉพาะ Issue Management Problem Management Incident Management แล้วก็จัดรูปแบบของระบบ ไอ ที ให้มีกระบวนการ เวลาดีไซน์ระบบแล้วเกิดปัญหาเกิดการแจ้งเตือนอะไรต่างๆให้ความรู้กับ User นะครับ ไม่ใช่ User เองแจ้งอะไรก็เป็นปัญหาปัญหาตลอด ทั้งๆที่มันอาจจะเป็น issue ก็ได้ ปัญหามันอาจจะจะเกิดที่ User คนนั้นคนเดียวก็ได้ แต่การสื่อสารไปยัง User กับการอธิบายให้เข้าใจถึงวิธีการแจ้งปัญหา ก็ยังมีความสำคัญ เพราะมันทำให้มันเกิดการตกใจหรือ panic ภายในองค์กร ก็เป็นเป็นต้นนะครับ หลาย ๆ เทคโนโลยีที่เราทดลองทดสอบ ก็ได้เอามาทำให้เราเนี่ยมีมุมมองโลกทัศน์ในการดีไซน์เทคโนโลยี solution ต่าง ๆ ให้ match กับลูกค้าของเรานะครับ ณ ปัจจุบันจากที่เราได้ทำการทดลองเนี่ยเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ network เนี่ยจริง ๆ เรามีประสบการณ์ดีไซน์ระบบที่เชื่อมต่อ network เป็น network ร้อย gig จริง ๆ มันสามารถมากกว่า ร้อย gig ได้ แต่ด้วยที่ว่า price ของ switch ที่มากกว่า ร้อย gig ก็แพงมโหฬารและลูกค้าเอง performance ไม่จำเป็นที่จะต้องไปขนาด สองร้อย gig สี่ร้อย gig ร้อย gig ก็เหลือแหละนะครับ จริง ๆ สี่สิบ gig ก็ยังโอเค ยี่สิบห้า gig ก็ยังได้ แต่แง่ในแง่ของการออกแบบนั้นก็ต้องเข้าใจนะครับว่ากับการที่เราพวกเรามีสวิตช์มันยังต้องมีอีกฟากหนึ่งที่จะต้องมาเสียบเข้ากับสวิตช์ก็คือเซิร์ฟเวอร์จะต้องดีไซน์ network ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์แบบไหน แล้วเซิร์ฟเวอร์ต้องใช้กับ operating system ที่เป็น Linux ที่เป็น Linux ตระกูลต่างๆ ตระกูล Red Hat หรือตระกูลที่เป็นอีกตระกูลตระกูล Unix อะไรพวกนี้ แล้วทำไง ถ้าเราไม่ทดลองเราจะรู้ได้ไงว่า ถ้าเราเอาอุปกรณ์มาแล้ว มาจิ้มกันน่ะมันสามารถทำงานได้ และเขาใช้งานได้จริง ถ้าคุณไม่มีการทดลองคุณจะไม่มีทางรู้ เพราะเรื่องพวกนี้มันซับซ้อน ในแง่ของอุปกรณ์ว่าซับซ้อนแล้ว ถ้าในแง่ของระบบมีการเชื่อมต่อหลายส่วน แล้วให้ทำงานร่วมกันได้ย่อมซับซ้อนนะครับ การที่มันการที่ลูกค้ามีระบบแล้ว จะต้องบริหารจัดการระบบอย่างไรให้ง่าย ให้ดูเช่นง่าย ปัญหาเกิดขึ้นแก้ไขปัญหาได้ไว มีการแจ้งอย่างเป็นระบบ มีการตรวจสอบระบบอย่างเป็นระบบ นี่คือการบริหารจัดการระบบ นี่คือ IT Service Management นี่คือสิ่งที่เราทำและลองนะครับ ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าได้ผลดีมากครับนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ ลูกค้ากำลังมองหาผู้ให้บริการด้าน ไอ ที อยู่นะครับ และก็ที่ผ่านมาเจอปัญหาว่า ผู้ที่ให้บริการท่านให้บริการของท่านไม่ดีพอนะครับ ผมก็อยากจะเสนอตัวเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับท่านนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้บอกให้ trust กันตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ไม่อยากให้เชื่อใจกันตั้งแต่ตอนนี้ แต่ลองหาโอกาสเพื่อที่จะเปิดโอกาสร่วมกันครับ ให้ Wise Solution เนี่ยได้เข้าไปทำงานร่วมกับท่านนะครับ แน่นอนรับรองว่านะครับ ท่านจะเหมือนมีแผนก ไอ ที มีมี consult ที่ดีที่จะช่วยคิดให้กับท่าน แล้วก็ปัญหาด้าน ไอ ที ของคุณจะน้อยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ไม่ได้มีการที่จะมานำเสนอสินค้า ไอ ที ใดๆทั้งสิ้น แต่อยากจะให้พวกเราทุกคนลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ แน่นอนว่าสินค้า ไอ ที ทุกอย่างที่ Wise Solution มีเรา deliver ให้ลูกค้าได้อยู่แล้ว แต่สาระสำคัญในคลิปนี้คงเป็นสาระสำคัญที่ว่านะครับบริการบริษัทที่ให้บริการด้าน ไอ ที จำเป็นจะต้องทดลองด้าน ไอ ที ทำ lab จำลองสถานการณ์ต่างๆ ให้มีความรู้ให้มีการซักซ้อมให้มีความเข้าใจ และแน่นอนว่ากับการที่เราได้ผ่านประสบการณ์ที่เราแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของเราอย่างยาวนานและจำนวนมาก เห็นหลากหลายสถานการณ์ เรากล้าฟันธงเรากล้าที่จะบอกครับว่าถ้าท่านมีปัญหาด้าน ไอ ที นะครับ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ด้วยวิธีการทำงาน เราจะสามารถที่จะหาทางออกให้ท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากสนใจบริการด้าน ไอ ที สินค้า ไอ ที นะครับ ได้ที่นี่จบที่เดียว ครบที่เดียวที่ Wise Solution นะครับ เราสามารถที่จะ deliver ให้ท่านได้ครบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อภายใต้เพจนี้ได้นะครับ เพราะเราคือคนที่ apply เทคโนโลยีให้กับลูกค้าของเราสำหรับคลิปนี้ผมพัฒนาศิลปไพบูลย์ก็ต้องขอลา ลูกค้าทุกท่านนะครับ รวมทั้งแฟนเพจนะครับ และผู้ที่สนใจไปก่อน หากมีคำถามใด ๆ มีความสนใจด้านสินค้าไอทีและบริการด้านไอทีหรือคุณมีปัญหาด้านไอทีสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะเข้ามาตอบคำถามให้ท่าน หรือทิ้ง contact ไว้เพื่อให้เราติดต่อประสานงานสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ